สวัสดีครับ สวัสดีนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ สวัสดีนะครับใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะครับ สวัสดีครับ เข้ามาทักทายได้นะพี่กดไลค์กดแชร์ได้ตามสะดวกนะครับ แบ่งปันครับแบ่งปัน นะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับ ก็เป็นปกติครับเราก็จะให้ความรู้นะครับเราจะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับ พอเรารู้ปั๊บ เราจะกลัวน้อยลงนะครับ มาแบ่งปันมาแชร์กันนะครับ มีความรู้นะครับมันจะลดความเสี่ยงลดความกลัวนะครับพี่ แบ่งปันกันนะครับปีใหม่นะครับอีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะครับ เรามาเริ่มนิสัย แบ่งปันครับตอนนี้นะวันนี้คนไทยต้องการนะครับ ต้องการคนแบ่งปันอยู่ใกล้ๆตัวพี่ มาทักทายกันก่อนนะครับปีใหม่แล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี พี่ นะชยานันนาพี่คนนี้ผมจำได้แม่นนะครับพี่เขาชื่อยากๆสวัสดีครับพี่วุฒิสวัสดีครับ พี่สุทนสวัสดีครับ ทักมาได้นะครับทักมาได้ถ้าคนที่พิมพ์มาเนี่ยผมก็จะจำได้ ดีกว่า คนที่ไม่ได้พิมพ์มานะครับ สวัสดีครับพี่ จิตทโอครับจิตเทา พี่เจษสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์โอ้ยผมไม่ได้เป็นอาจารย์หรอกพี่เรามาแบ่งปันกันดีกว่าครับมาแบ่งกันเป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละ สวัสดีครับพี่โอ๊คสวัสดีครับ พี่เชษฐ์สวัสดีครับสวัสดีครับ มานะครับ คือวันนี้ผมมีเวลาไม่เยอะนะครับผมมีเวลาไม่เยอะ อัปเดตสถานการณ์ปลาดุกนะครับ ผมจะบอกอะไรให้ว่าปลาดุกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นช่วง เขาเป็นเทศกาลเหมือนกันเทศกาล ผมจะมาอัปเดตเรื่องเทศกาลปลาดุกแล้วกันนะครับเทศกาลปลาดุกมีใน1ปีเนี่ยมีกี่เทศกาลบ้างนะครับ เทศกาลเอาต้นปีก่อนเลยนะครับ ต้นปีคือเทศกาลหน้าปลาดุกขาด นะครับ คำว่าปลาดุกขาดคือปลาดุกไม่ค่อยมีนะครับ เทศกาลนี้คือเทศกาลหน้าปลาดุกขาดนะครับเดือนมกรากุมภามีนานะครับ เทศกาลนี้หน้าปลาดุกขาดแล้วผมจะบอกว่า พอปลาดุกขาดปั๊บ มันเข้ามาในหลักเศรษฐกิจนะครับ คือ เมื่อ supply นะครับ supply คือตัวปลา supply เนี่ยมีน้อยนะครับ supply มีน้อยนะครับ ฉะนั้นคือพอปลาดุกมีน้อยนะครับ ราคามันก็จะขึ้นนะครับขึ้นเองตามอัตโนมัตินะครับ ราคาขึ้นตามผู้บริโภคนะครับถ้าเมื่อไหร่ปลาดุกมีน้อยนะครับ ผู้บริโภคน้อยราคาก็คงปกตินะครับมันก็แมทช์กันนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ปลาดุกมีน้อยแต่ความต้องการยังเท่าเดิม ราคาขึ้นแน่นอนครับแต่ขึ้นไม่ได้จวดจ้าดนะครับพี่ขึ้นไม่ได้แบบเยอะแยะนะครับอาจจะขึ้น5 บาท10 บาทนะครับ หรือบางทีก็หน้ากระชังหน้าบ่อก็บาท2 บาท3 บาทอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้พ่อค้าคนกลาง หรือว่าคนมาจับไปต่อได้นะครับ นี่คือเทศกาลช่วงมกราคมกุมภามีนานะครับ sorry ครับโทษครับ เป็นช่วงปลาดุกไม่ค่อยมีเป็นช่วงปลาดุกขาดนะครับปลาดุกก็จะเป็นราคา นะครับอันนี้คือ ผมอยู่ในตลาดบิ๊กอุยนะครับขออนุญาตว่าบิ๊กอุยนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ทำไมถึงขาดนะครับ ทำไมถึงขาด เพราะว่านะครับช่วงที่นะครับ คือมันเป็นวัฏจักรนะครับ ทำไมถึงขาดนะครับโทษทีอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับทำไมถึงขาดมันเป็นวัฏจักรของสายพันธุ์นะครับของ การสืบพันธุ์ของการเจริญพันธุ์นะครับ ฉะนั้นคือ ช่องแกปตรงนี้จะขาดทุกปีนะครับ จะขาดทุกปีนะครับ เกษตรกรไทยนะครับเกษตรกรไทยเลี้ยงเหมือนกัน พี่เท่าเหล็กไหลสวัสดีครับสวัสดีตอนสายๆสวัสดีครับสวัสดีครับทักกันมาได้นะครับ เกษตรกรไทยนะครับจะเลี้ยงแบบเดียวกันเหมือนกัน ในรูปแบบการเลี้ยงนะครับในวิธีการนะครับ ในแบบเดียวกันรับรู้มาในแบบเดียวกันนะครับ คือเลี้ยงในบ่อดินนะครับบ่อกว้างๆนะครับ บ่อดินบ่อกว้างๆอาจจะบางท่านก็ไม่กว้างก็ได้ แต่ในบ่อดินนะครับวิธีการให้อาหารไม่ต่างกันมากนะครับ ในรูปแบบที่คุมได้ยากนะครับ ฉะนั้นคือพอเราเลี้ยงแบบเดียวกันช่วงจังหวะออกก็เหมือนกัน timing เดียวกันรับลูกพันธุ์รับมาจากฟาร์มใหญ่ใกล้ๆกันนะครับ ฉะนั้นคือ ปลาก็จะขาดจะล้นในเวลาใกล้ๆกันนะครับมาในเทศกาลที่1ก็คือเทศกาล เดือน1ถึงเดือน4เดือน1เดือน2เดือน3เดือน4ประมาณนะครับ ปลาก็เริ่มจะขาดนะครับราคาก็จะดีช่วงนี้ราคาดีมาก พี่ mark ไว้เลยนะครับ remark ไว้เลยว่าช่วงมกราคมกุมภามีนานะครับเมษาราคาเริ่มจะดีนะครับ พอมาปั๊บ พอเดือนเริ่มเดือน5ละเดือน5เดือน6เดือน7นะครับ เดือนนี้จะเป็นเทศกาล เขาเรียกว่าในช่วงปกตินะครับในช่วงเริ่มขายกันละ เริ่มขายในราคาปกติแล้ว เคยจับหน้าบ่ออยู่40 45ก็40 40 45ละ นะครับ เป็นช่วงเทศกาลปกตินะครับ จะไม่ราคาก็จะปกติเพราะทุกคนเริ่มมีปลากันแล้วนะครับ ผู้บริโภคก็ เท่าเดิมนะครับผู้บริโภคปลาดุกเนี่ยณวันนี้ผมมองว่าเทรนด์การบริโภคปลาดุกยังไม่ หวือหวา ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับใครบอกว่าหวือหวาก็โอเคไหนลองมาดูว่าเอ้ยมันจะหวือหวายังไงในช่องทางไหนนะครับ แต่เทรนด์ในการบริโภคปลาดุกผมมองว่าในตัวผมเองนะครับที่เข้ามาเล่นในตลาดอยู่ประมาณปีกว่าๆนะครับณวันนี้ไม่หวือหวา นะครับ ฉะนั้นคือการบริโภคปลาดุกก็จะปกติจะใช้ อัตราชี้วัดสถิติของแต่ละปีปกติครับ นะครับ จะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับฉะนั้นคือเดือน 5เดือน6เดือน7เดือนนี้ ก็จะเป็นบริโภคปกตินะครับราคาปกติตามหน้าฟาร์ม ก็มี happy กันไปบ้างนะครับมีแบบ เสียดายบ้างทรงๆบ้างนะครับ พอมาปั๊บเดือน8เดือน9เดือน8เดือน9เดือน10นะครับเป็นเทศกาลปลาดุกล้นนะครับ แย้งได้นะครับแย้งได้พี่บางทีคือแย้งได้เอ้ยพี่ของผมขาดทั้งปีนะครับ ของผมล้นทั้งปีแย้งได้แย้งได้ นะครับแย้งได้คือแบบผมไม่แน่ใจนะครับแต่คือด้วยที่เราประเมินและพิดิกแล้วก็จับสถิติมานะครับผม เป็นคนจับตัวเลขนะครับ เราจับตัวเลขจาก สถิติ 3-4 ปีที่เรามาคุกคีอยู่นะ ผมก่อนทำผมเรียนรู้เรื่องปลาดุกมา3 ปี ก่อน ที่จะทำนะครับ เราเรียนรู้มาแล้ว เขาบอกว่าโอ้ยปลาดุกกินโฉนดนะครับกินโฉนดยังไงมันกินกระดาษได้เหรอกินได้พี่ เพราะเราจะต้องขายที่ดินเพื่อที่จะไปเอา อาหารมาให้ปลาดุกกินนะครับ มีใครแย้งไหมมีคนแย้งหน่อยสิ ใครกำลังฟังอยู่นะครับแล้ว อยากฟังต่อ กดหัวใจมาดีกว่านะครับกดหัวใจมาให้หน่อยครับ ถ้าถึง20ท่านผมไปต่อนะครับพี่ ตอนนี้ เราให้ความรักกันดีกว่า กดหัวใจมาครับพี่ โอ้ขอบคุณครับนี่หัวใจมารัวๆคุณเด้ ขอบคุณมากนะครับรักกันรักกันนะครับรักกัน เดี๋ยวปีหน้าผมจะมาบอกรักทุกวันนะครับเราจะรักกันทุกวัน ผมบอกรักลูกทุกวันนะครับ ลูกสาวลูกชายตั้งแต่เขาเกิดมาผมบอกรักเขาทุกวัน จุ๊บเขาทุกวันเราบอกรักกันทุกวัน นะครับ วันนี้เดี๋ยวปีใหม่หลังปีใหม่ผมจะบอกรักทุกท่านทุกวันนะครับเราจะรักกันทุกวันเราจะแบ่งปันนะครับ โอเคนะครับ มาต่อนะครับ เป็นช่วงเทศกาลปลาล้นนะครับ ตั้งแต่ ผมให้เริ่มตั้งแต่เดือน8เลยแล้วกันเดือน8เดือน9เดือน10เดือน11นะครับ จะเป็นช่วงเทศกาลปลาล้นนะครับเทศกาลปลาล้นคืออะไร นะครับ เทศกาลปลาล้นคือ ปลาดุก ออกมา over นะครับ supply คำว่า over คือมากกว่าความต้องการของตลาดนะครับ พอ over supply นะครับ ของมีเยอะกว่านะครับคือปลาดุกมีเยอะกว่าผู้บริโภค ผู้บริโภคก็เท่าเดิมแหละพี่ไม่ต้องไปสนใจว่า คนไทยไม่ได้แบบโอ้โห แบบ ปีหนึ่งแบบประชากรเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ5 ล้าน10 ล้าน เท่า2 เท่าไม่ใช่นะครับ เรามีการคุมกำเนิดฉะนั้นคือประชากรผู้บริโภค พฤติกรรมผู้บริโภคปกตินะครับเท่าเดิมคนเคยกินปลาดุก 2-3 วันครั้ง ก็กิน 2-3 วันครั้งนั่นแหละ คนไหนกินแบบเดือนละครั้งก็กินเดือนละครั้งนะครับ อาทิตย์ละครั้งก็อาทิตย์ละครั้งไม่มีใครที่แบบ เขาเรียกว่าผู้บริโภค จะใช้พฤติกรรมปกตินะครับ พอปั๊บ เดือน8เดือน9เดือน10เดือน11ปลาล้นเพราะว่าทุกคน เลี้ยงปลาออกมาในจังหวะเดียวกันนะครับ ช่วงเดือน8เดือน9เดือน10เนี่ยทุกคนจะเลี้ยงปลาในจังหวะเดียวกัน แล้ว จะมีนะครับ บางคนนะครับหัวใส นี่หัวใสยังไงนะครับ อยากจะจับปลาออกให้หมดนะครับเพราะช่วงนั้นช่วงเดือน8เดือน9เดือน10ราคาไม่ดีแล้วลงลูกปลารอไว้เอารอบหน้านะ คนที่หัวใสจะทำอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ จะเป็นคนในพวกหัวใส ถูกไหม พอราคาไม่ดีจับออกหมด นะครับแล้วว่ากันใหม่ แล้วว่ากันใหม่นะครับ ฉะนั้นคือ ราคาจะมีผลละพี่อยากจับก่อนจับเร็วจับเยอะ พี่ก็จะต้องเอาราคาไปล่อนะครับนะ เราเอาราคาไปล่อแมงเม่านะครับเราเอาไปราคาไปล่อโบรกเกอร์พ่อค้าคนกลาง แต่อย่าลืมนะครับพอราคาต่ำเขามาจับเร็วก็จริง แต่ขาดทุนนะครับพี่ หรือได้กำไรน้อยหรือบางๆมากเฉียบมากนะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงปลาล้นนะครับ ช่วงปลาล้น พอมาเริ่มช่วงเดือน12เดือน12เดือน1เดือน2เดือน3เดือน4ก็จะเป็นช่วงปลาราคาแพง นะ มันเริ่มทะยานขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเทศกาลปลาก็จะประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ผมจะมีทริคมาบอก89ท่านที่ยังอยู่90ท่านนะครับนี่90ท่านที่ยังอยู่ จะนะครับ จะได้รู้ว่าเราทำยังไง ให้อยู่ในเทศกาลขายปลา ได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออ่านก่อนผมเห็นแวบๆนะครับ ผ้าใบสั่งซื้อได้ที่ไหนพี่เข้าไปสั่งใน inbox เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะสวัสดีครับพี่ พี่เกียรติฤทธิ์นะครับ สวัสดีครับผมพี่ JB สวัสดีครับกินตามกระเป๋า มีเงินหรือไม่ ก็แล้วแต่ครับ คือผมมองว่าปลาดุกเนี่ยเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จับต้องได้ง่ายแล้วนะครับ โปรตีนเป็นโปรตีนราคาต่ำนะครับ ผมเชื่อว่า ปลาดุกเนี่ยตอบโจทย์ ทุก เขาเรียกว่า ระดับอาชีพอะ ชาวนาก็กินปลาดุกนะครับ ชาวนากินปลาดุกนะครับ คนทำงานออฟฟิศก็กินปลาดุกนะครับ เศรษฐีโต๊ะจีนก็ปลาดุกฟูนะครับ คือผมว่านะวันนี้คือเราปลาดุกตอบโจทย์ในเรื่อง โปรตีนราคาต่ำนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ คนมีตังน้อยก็ซื้อปลาดุกครึ่งกิโลนะครับก็ได้ไปแล้ว 3-4 ตัวนะครับ ทำได้มื้อหนึ่งใส่ผักเยอะหน่อยก็กินได้แล้วนะครับ 40-50 บาท กินได้ทั้งครอบครัวนะครับปลาดุกปิ้งปลาดุกย่างเงี้ย ชาวนงชาวนาหน้าเวลาไปทำนานะครับก็ซื้อปลาดุกนะครับ ปิ้งไม้ไป มี5 คนพกปลาดุกไปคนละตัวนะครับ ห่อกระติบข้าวเหนียวไปนะครับแล้วก็ แจ่วบองแจ่วปลาร้านะครับแจ่วจิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะครับ พกไปก็กินได้แล้วนะครับ พี่น้องชาวนาผมอยู่กับเกษตรกรนะผมจะบอกให้ผมก็เลยรู้สึกว่า เรามองว่าปลาดุกเนี่ยกินง่ายสุดละ ไม่เบื่อ อ้าวมาเรามาวิธีหนีวงจรเดิมนะครับหนีวงจรเดิม ทำยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่า ประเด็นแรก เอาแบบคิดหยาบๆนะทำไม่ได้ พอทำไม่ได้แล้วถ้าเราทำได้ครึ่งหนึ่งล่ะ เรามาเปลี่ยนวิธีคิดนะครับถ้าเราทำได้ครึ่งหนึ่ง ใน1ปีเนี่ย ถ้าเราทำได้ครึ่งหนึ่งเราก็กำไรครึ่งหนึ่งครึ่งปี ในช่วงภาวะปกติเราก็จะอยู่ในภาวะปกติก็แสดงว่าเรา advance คนอื่นไป1 step ถูกไหมครับ advance ยังไงนะครับ คือณวันนี้ ผมมองว่าเรา เลี้ยงปลาในบ่อผ้าใบ เราใช้พื้นที่น้อยนะครับเราใช้พื้นที่น้อยการจัดการง่าย ฉะนั้นเรื่องค่าแรงงานค่าการจัดการ เราชนะไปแล้ว1ดอก นะครับ เรื่องการคุมอุณหภูมินะครับณวันนี้ปลาผมก็ยังกินเหยื่ออยู่เลยนะครับบางท่านไม่กินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเดี๋ยวหาว่าขี้โม้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้อาหารนะครับเราใช้อาหารตัวนี้ นี่ปลาก็ปกตินะเห็นไหม ปกตินะครับเดี๋ยวผมสาดจวดไป โอ้ย เห็นไหมครับยังกินปกตินะครับยังกินปกติ อาจจะลดกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ฉะนั้นคือพอเราเลี้ยงแบบนี้การจัดการง่ายขึ้นนะครับ การจัดการก็จะง่ายขึ้น ควบคุมอุณหภูมิน้ำนะครับหรือว่าควบคุมการกินดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นคือในช่วงที่ปลาติดหนาว เราก็สามารถขุนปลาได้นะครับปลาก็จะออก ได้ตามที่เวลาเรากำหนดนะครับ ฉะนั้นคือช่วงหน้าหนาวเราก็มีปลาขาย ช่วงหน้าเขาขายเราก็มีปลาขาย ช่วงหน้าหนาวปลาราคาแพงเราก็ได้ราคา ขายตามราคาตลาดขายแพงได้ นะครับช่วงเขาขายหน้าปกติเราก็ขายปกติได้ นะครับแต่วันนี้ทุกท่านนะครับที่เลือกซื้อผมถือว่า ทุกคนนะครับเกิดมาเป็นคนได้นะครับณวันนี้ฉลาดเลือกแล้วพี่ความรู้แฝงที่เข้ามาเนี่ย ผ่านมาได้หลายทางนะครับเมื่อก่อนต้องไปโรงเรียนถึงจะมีความรู้ใช่ไหมครับ ออกจากป่ามาต้องไปโรงเรียนถึงจะมีความรู้แต่ตอนนี้ความรู้แฝงเยอะแยะพี่ มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับท่องทีวี ท่องโลกทีวีนะครับท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับไปไหนมาไหนป้ายมีความรู้บอกความรู้ทุกอย่างนะครับฉะนั้นคือเรามีความรู้แฝงละ อ่านหนังสือออกตาเห็น ทำได้พูดได้สื่อสารเป็นมีความรู้แฝงอยู่ทั้งนั้นนะครับพี่ ฉะนั้นคือการเลี้ยงวิธีแบบนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนภาพจำ เราจะมาเปลี่ยนภาพจำของคนที่จะกินปลาดุกนะครับ อันดับแรกเมื่อก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่กับบ่อผ้าใบตอนนี้ปลาไม่กินอาหารครับ ดูจากเสียงประเทศกัมพูชาครับที่บ้านสุรินทร์ คายครับขอบคุณมากครับ คือณวันนี้เรามาเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเรามาเปลี่ยนพฤติกรรมที่คนที่กินปลาดุกเดิมอยู่แล้วนะครับก็ หันมากินปลาดุกเราอยู่แล้วล่ะเพราะเขากินอยู่แล้วเราขายอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับ แต่คนที่ไม่กินปลาดุกเลยนะครับก่อนหน้านี้ไม่กินปลาดุกเลยเพราะภาพจำว่า ปลาดุกกินซากบ้างกินอาหารสดนู่นนี่นั่นของเน่าอะไรมันก็กิน วิธีการเลี้ยงนะน้ำเหม็นนู่นนี่นั่นแต่วันนี้เราเปลี่ยนภาพจำคนที่ไม่เคยกินปลาดุกแล้วพอลองกินปลาดุกแบบเราเลี้ยงแบบเนี้ยพี่เลี้ยงเหอะแล้วเลี้ยงให้ที่บ้านกินก่อนเลี้ยงให้ ไทยบ้านในอำเภอกินก่อน นะครับ พอเขาเปลี่ยนภาพจำได้คนที่ไม่เคยกินปลาดุกก็กลับมากินปลาดุกฉะนั้นคือเราได้ตลาดเพิ่มจริงไหมครับ พอได้ตลาดเพิ่มปั๊บ ราคาอีกเราขายเองเลี้ยงเองขายเองตัดพ่อค้าคนกลางไป ได้ราคาอีก นะครับจวดละทีนี้ เห็นไหมครับขายได้ทั้งปี เริ่มจากบ่อเดียวนะครับเป็น2บ่อ3บ่อ4บ่อแล้วแต่กำลังนะครับ เหมือนเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าล้วงกระเป๋าเจอตังค์เท่าไหร่กินเท่านั้นถูกต้องทำธุรกิจเหมือนกัน นะครับทำธุรกิจเหมือนกันนะครับพี่ ล้วงกระเป๋าเจอตังค์เท่าไหร่ทำเท่านั้นนะครับ ล้วงกระเป๋าแล้วเจอหำไม่ได้นะพี่ เราต้องใช้แรงนะ ไม่มีใครมาออกทุนให้พี่นะครับ เราต้องใช้แรงก่อนนะครับหาความรู้นะครับเก็บ เกี่ยวประสบการณ์ เขาบอกว่า นักรบนะไม่ต้องกลัวนะครับรับมีดพันวันเราเอาฟันครั้งเดียว เมื่อมีโอกาสปั๊บ เขาบอกว่าเขาไม่กลัวหรอกคนไหนที่ฝึกมาแบบหมื่นกระบวนท่า เขาไม่กลัวนะครับเขากลัวคนที่ ฝึกนะครับหนึ่งกระบวนท่า10,000 ครั้ง นี่ เฉียบ เป็นไงล่ะ สวัสดีครับฉะนั้นคือ เทศกาลปลาดุก ผมวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับช่วงนี้จะปลาดุกราคาจะขึ้นนะครับราคาก็จะดีดขึ้นหน่อยนะครับเกษตรกรคนไหนนะครับที่นะครับ รับปลาดุก ก็อย่าไปกดราคาเขามากนะครับ ช่วงนี้อาหารก็ไม่ค่อยกินโตก็ช้านะครับเลี้ยงก็ยากปลาป่วยนะครับ ฉะนั้นคือ สงสารเกษตรกรนะครับ ผู้ซื้อก็บางครั้งเนี่ย ไปซื้อของแบรนด์เนมไม่มีต่อนะครับ ร้อยเขาลดราคาชาติหนึ่งก็ไม่ค่อยลด ปีนึงไม่รู้จะลดหรือเปล่า นะครับ แต่พอซื้อของการเกษตรนะครับต่อจังเลยนะครับ ผมเวลาผมไปซื้อกับข้าวหรือว่าผมไปซื้อ ผักเผือกทุกอย่างผมจะเลือกซื้อ คนมีอายุนะครับ ลูกน้องผมรู้ครับ พี่ออยหอบมาละ หมูปิ้งนี่ซื้อมาทีเป็น100 200หอบมาละ ผักเผือกนี่ถ้าคนแก่ผมซื้อมาละผักเคยกินไม่เคยกินเขาเก็บมาจากไหน ผมจะอุดหนุนคนเกษตรกรที่มีอายุครับ ไม่เคยต่อแม้แต่บาทเดียว นะครับ ล้วงไปหำก็ไม่เจอครับพี่งานเข้าแล้วครับพี่ไปดูว่าที่บ้านเลี้ยงเป็ดหรือเปล่านะ ฉะนั้นอัปเดตสถานการณ์นะครับ ช่วงนี้ถึงเดือน4เดือน3เดือน4ปลาดุกจะราคาดีนะครับ ปลาดุกจะราคาดี ปลาดุกจะราคาดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นคือ เกษตรกรคนไหนที่มีปลานะครับก็ ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับ ผู้บริโภคก็ท่านก็ ในช่วงบางจังหวะนะครับเรามีบริโภคของถูกบ้างนะครับ ของแพงบ้างก็ เฉลี่ยกันนะครับเฉลี่ยกัน เราอยู่ในสังคมแบ่งปันเอื้อเฟื้อนะครับเอื้อเฟื้อนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันณวันนี้คนไทยต้องการคนแบ่งปันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายที่จะแบ่งให้ทุกคนได้นะครับแต่ผมมีความรู้นะครับ ที่จะมอบให้ผมมีประสบการณ์นะครับไม่ต้องเรียกผมว่าเป็นอาจารย์นะพี่ เราเอาประสบการณ์ที่ทำจริงผมมองว่าผมอยู่กับมัน แล้วเราเรียนรู้ไปกับมันทุกวัน ลูกน้องผมเนี่ยประสบการณ์เนี่ยอยู่กับทุกวันบางคนอยู่มาตั้งแต่ฟาร์มเปิดนะครับ เจอทุกสถานการณ์แดดร้อนจัดหนาวจัดนะครับวันนี้ปลาผมไม่ค่อยตายเลยนะครับ ปลาผมอยู่ดีมีแฮงนะครับ แล้วคนกินก็ กินดีมีแฮงเหมือนกัน นะครับปลาเราปลอดสาร นะครับ ปลอด เขาเรียกว่าปลอดสาร ก่อมะเร็งนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่มีสารตกค้างนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ อร่อยครับ วันนี้ก็อาจจะเท่านี้ก่อนนะครับอาจจะเท่านี้ก่อน เดือน 1เดือน 2เดือน 3นะครับ เดือน 4ราคาจะดีนะครับ เดือน 5เดือน 6เดือน 7เดือน 8ราคาจะกลางๆนะครับทรงๆ เดือน 8เดือน 9เดือน 10เดือน 11ราคาจะตกนะครับปลาดุก แล้วก็เริ่มทะยานขึ้นเดือน 12นะครับเดือน 1เดือน 2เดือน 3นะครับ ลองดูนะครับลองดู ลองไปแอดจัดดูว่าเราจะผลิตปลาในช่วงไหน นะครับ ที่มันพีคๆนะครับ หรือนะครับ เราจะผลิตปลา ตลอดทุกช่วงแล้วไปทำกำไร ลองไปคิดดูนะครับบางคนบอกว่าเราอยากจะเลี้ยงปีละครั้งนะครับ ก็ลองเลือกลองดูว่าเราจะเลี้ยงปีให้มันออกขายตอนไหนนะครับ แต่ในส่วนการทำตลาดแล้วผมแนะนำว่าเราจะต้องขายปลาได้ทุกวันนะครับถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าเราจะเลี้ยงปลาเป็นอาชีพเสริมเงินที่มาก็จะเป็นอาชีพเสริมนะครับ ถ้าเมื่อไหร่วันนี้ผมเลี้ยงปลาเป็นอาชีพหลักนะครับ เงินที่เข้ามาก็จะจุนเจือ ในครอบครัวเป็นเงินหลักนะครับรายได้หลัก วันนี้เราเลี้ยงปลาครับวันหน้าปลาเลี้ยงเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกท่าน enjoy นะครับ กับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ต้านโควิดกันนะครับดูแลรักษา ตัวเองด้วยนะครับ กินช้อนกลางล้างมือนะครับใส่แมสนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนกลัวตายหมดนะครับไม่มีใครอยากติดโควิดหรอกครับ นะครับ ทุกคนป้องกันหมดนะครับ พี่น้องชาวสมุทรสาครหรือใครก็แล้วแต่ป้องกันกลัวตายกันทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครไม่กลัวตายนะครับฉะนั้นคือผมมองว่าทุกคนรักชีวิตนะครับ คนที่ติดก็เป็นกำลังใจให้นะครับ หาหมอนะครับ หาหมอหมอไทยเก่งนะครับหมอไทยเก่ง นะครับดูแลรักษาตัวด้วยนะครับแล้วก็กักตัวอย่าให้คนอื่นติดด้วยนะครับ แต่คนที่ยังไม่เป็นก็ป้องกันตัวนะครับไปในที่ชุมชนก็ใส่แมสนะครับ เรามีก็เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวอย่างอื่นคือคง คงทำให้ไม่ได้นะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ